สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานผมติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองห้าหกห้า ท่านสส ก็ทำหน้าที่ของท่าน อภิปรายมีเหตุมีผลชี้ความสำคัญไม่สำคัญของงบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ที่เก็บจากเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน เก็บภาษีไม่ได้ตามที่เป้าหมายตั้งไว้ก็ ไปกู้เงิน มาบริหารราชการแผ่นดิน สถานะทางการเงินของประเทศครับ ท่านสสหลายท่านได้อภิปรายน่ารับฟัง รัฐบาลตั้งรายได้สุทธิในปี สองห้าหกห้า ไว้ที่ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท แต่พบหนี้สาธารณะในเป็นจำนวน แปดจุดหนึ่งเก้าห้า ล้านล้านบาท เพิ่มจากปี สองห้าหกสี่ ถึง สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ทำให้รัฐบาลต้องตั้งงบเพื่อชำระหนี้เงินกู้ หนึ่งแสนล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองห้าหกสี่ ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท แต่ปัจจุบันประเทศไทยมีหนี้ครัวเรือน สิบสาม ล้านล้านบาท คิดเป็น แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มวลรวมประชาชาติ จี ดี พี และเมื่อรวมหนี้รัฐบาลรวมกับประชาชนจะมีมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านบาท มากกว่า จี ดี พี ของประเทศ เรียกว่าหนี้ท่วมรายได้ โดยรัฐบาลมีหนี้สูงกว่ารายได้มากกว่า สามจุดสาม เท่า และต้องใช้เวลา แปดสิบเอ็ด ปีเพื่อชำระหนี้ สินดังกล่าวครับ แหมเกือบศตวรรษนะครับที่จะใช้หนี้สินคืน ไม่ทราบว่าพวกเป่านกหวีดไปอยู่ไหนครับ ออกมาเป่าไล่รัฐบาลชุดนี้หน่อยสิครับ เวลายิ่งลักษณ์ชินวัตรทักษิณชินวัตรซึ่งมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนเนี่ยไล่ดีนะ ไม่ยอมรับกติกาในการเลือกตั้ง กวักมือเรียกทหาร และบุคคลที่ฝักใฝ่ การปกครองระบอบเผด็จการมาปกครองประเทศครับ เดี๋ยวนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็เหิมเกริมใหญ่ คิดอะไรไม่ออกก็โยน โยนสิ่งไม่ดีเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น บอกว่าหนี้สาธารณะสูงอย่างเงี้ยเพราะเอาเงินไปใช้ การจำนำข้าว <laughs> อยู่ใกล้ๆว่าจะตบซะหน่อยนะ คุณยึดอำนาจมาเจ็ดปีแล้ว โครงการจำนำข้าวนี่พี่น้องประชาชนชาวนา ลืมตาอ้าปากได้จริงๆครับ เป็นนโยบายของรัฐบาล ถ้าปล่อยให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรบริหารประเทศไปครบวาระ เขาสามารถที่จะจะจำหน่าย ข้าวที่รับจำนำจากพี่น้องประชาชนได้ นี่คุณยึดอำนาจเขาไป และเอาข้าวที่เหลืออยู่มามาปนเปกับข้าวดีมาเป็นข้าวสีอะไรขายตกต่ำราคาเป็นหนี้เป็นสินกันอยู่ คดีความหลังจากการรัฐประหาร คือการโค่นล้มอีกฝ่ายหนึ่งครับ จะพูดยังไงคุณก็เป็นเจ้าอาวาส โดยไล่เจ้าอาวาสคนอื่นสึก สึกเจ้าอาวาสคนอื่นและก็ห่มผ้าเหลืองเป็นโจรห่มผ้าเหลืองปกครองประเทศ เที่ยวใส่ร้ายป้ายสีบอกว่าเจ้าอาวาสองค์เดิมของวัดนี้ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้สู้อาตมาไม่ได้อาตมาได้ยึดอำนาจมาแล้วก็ดีกว่าองค์ก่อน ดีกว่าคนก่อนประยุทธ์ครับคุณไปไม่ได้อย่าโยนให้ทักษิณอย่าโยนให้ยิ่งลักษณ์ทักษิณออกจากประเทศไปสิบสี่ปีแล้วยิ่งลักษณ์ชินวัตร คุณก็เป็นผู้บัญชาการทหารบกพี่นอกพี่เทาเขาเหลือเกินผมจะไม่ปฏิวัติ แล้วแมวตัวไหนมันปฏิวัติล่ะครับ เพราะฉะนั้นการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยจะโยนขี้โยนสิ่งไม่ดีให้แก่รัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งและคนที่เป็นพรรคการเมืองคนหลายคนที่เป็นประชาชนก็หลงผิด ไปเป่านกหวีดไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรพรรคการเมืองที่เก่าแก่เชื่อมั่นระบบรัฐสภา หัวโจกก็นำประชาชนลงถนนเป่านกหวีดกันทั้งนั้นล่ะครับ เห็นไหมไงล่ะผลผลพวงของการรัฐประหารมาจนถึงปัจจุบันนี้บริหารงานมันไปไม่ได้จริงๆจะมาโทษคนโน้นคนนี้ได้อย่างไร เขาบอกว่าจัดงบประมาณปีนี้มันไม่เหมาะสมไม่ถูกกาลเทศะ อภิปรายในสภาดีหลายคนนะครับคุณกจิตชัยนิคมก็ดีคุณวิเชษฐ์เชื้อเมืองพานก็ดี คุณหมอชลน่านศรีแก้วเมื่อคืนครับเมื่อคืนนี้ผมติดตามถึงสองยามนะครับสิบสองนาฬิกาเกือบจะตีหนึ่งเลยหกทุ่มมาห้านาทีครับ วันนี้ก็เริ่มประชุมกันสามโมงเช้า ประยุทธ์หยุดสักทีครับหยุดพล่างหยุดโยนความผิดให้ยิ่งลักษณ์ซะ เขารักประชาชนรักยิ่งลักษณ์เขาเลือกมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ยึดอำนาจ การทุจริตที่ร้ายแรงเลวทรามที่สุดคือการโกงอำนาจครับ การทุจริตอำนาจคือการก่อการกบฏการรัฐประหารนี่เลวทรามที่สุดเลวที่สุดเลวที่สุด ยังไม่รู้อีก ทั่วโลกเขาไม่ยอมรับอำนาจที่คุณได้มาโดยการรัฐประหารบ้านเมืองถึงเป็นอย่างนี้แก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า มันแก้ไม่ได้เรื่องวัคซีนก็จะเอายังไงล่ะครับดึงหน้าดึงหลังจะให้รัฐบาลสบคจัดทำวัคซีนท้องถิ่นเขาก็อยากจะทำ ระเบียบเก่าๆก็มาขัดขวาง ทำอย่างไรประชาชนจะได้ฉีดวัคซีนผมฟังการอภิปรายก็มีอยู่ประเด็นอยู่ประเด็นเดียวนั่นแหละ ประยุทธ์บอกว่าเงินไม่ไม่ต้องห่วงแต่เดี๋ยวนี้จะฉีดห้าสิบล้านคนเนี่ยหนึ่งร้อยล้านโดสจะเอามาจากไหน ฝีมือในการบริหารประเทศมันไปไม่ได้เขาถึงบอกว่าประยุทธ์หมดเวลาของคุณแล้ว ออกไปได้แล้ว ตะโกนก้องทั่วประเทศไทยมึงโอ้คุณยังหน้าด้านอยู่ ผมไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรครับเพราะพรรคเพื่อไทยไม่ได้บัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียวสาเหตุที่ไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรเพราะได้คะแนนมากเกินไปครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้คนไหนได้คะแนนมากก็ไม่ได้ต้องเป็นผู้แทน สองสามหมื่นคะแนนพรรคคอรอแคแลก็มาเป็นผู้แทนราษฎรบ้านเมืองถึงเป็นอย่างนี้ครับ อย่าบ่นให้อย่าโยนความผิดให้ยิ่งลักษณ์คุณยึดอำนาจมามีอำนาจเด็ดขาดทุกเรื่อง เด็ดขาดเผด็จการทุกเรื่องโกงอำนาจคือการทุจริตที่เลวร้ายที่สุด เป็นเดรัจฉานวิชาของทางรัฐศาสตร์ผมขอประณาม อย่าไปบอกว่ารัฐบาลชุดนี้รัฐบาลผมไม่มีทุจริตแหม ในกองทัพคุณเนี่ยทุจริตอยู่บ้านหลวงเรื่องเดียวเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้ว อยู่บ้านหลวงคือการทุจริตรู้เปล่าประยุทธ์ ไม่มีความคิดเรื่องไงเขาไล่ยังกับหมูกับหมาให้ออกจากบ้านรอหนึ่งซะ เองก็ยังหน้าด้านอยู่แม่ ไม่รู้จะใช้คำด่าอะไร ตัณหานะครับเกิดก่อให้เกิดการทุจริตกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาความอยากความอยากได้อำนาจแต่ไม่อยากสู่การเลือกตั้งครรลองของประชาธิปไตยใช้รถถังเดี๋ยวนี้รถถังจากจีนมาแล้วนะครับสามร้อยเก้าสิบแปดล้าน ในขณะที่โควิดวัคซีนเนี่ยสั่งแล้วไม่ยอมมาแต่ดันเอารถถังมาก่อนเนี่ยนะครับเขาเลยไม่ไว้เขาเลยไม่อยากให้คุณบริหารประเทศคุณรู้ไว้สักบ้าง เนาะมันหมดคำจะพูดกับประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วครับขอให้ไปไวๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ